สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาเมษหรือผู้ที่ผูกดวงด้วยเวลาเกิดนะคะ วันเวลาเกิดแล้วได้ลัคนาราศีเมษนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ทั้งสองกรณีนี้ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณหรือว่าดาวพระอังคารยังมีการโคจรย้ายที่สถิตในเดือนนี้สองที่ด้วยกันที่ราศีเมษแล้วก็ราศีพฤษภก็คือเรือนตัวเองแล้วก็เรือนการเงินนะคะ ราศีเมษเนี่ยเรื่องเงินทองในช่วงต้นเดือนยังมีแนวโน้มที่ดีที่คล่องตัวอยู่ได้เงินได้ทองจากการงานหรือว่าช่องทางหลักก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วโชคลาภก็เริ่มมีเข้ามาเพราะว่าไปประกบคู่กับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ในฐานะแห่งดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยถ้าถามแอดมินว่าจะมีโชคลาภไหมดวงโดยรวมที่ไม่จำเพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่ามี แต่ว่าถ้า จะมาบอกว่าแอดมินบอกว่ามีทำไมไม่เห็นมีเลยก็จนอยู่อย่างเดิมเป็นหนี้อยู่อย่างเดิม อันนั้นเป็นดาวพื้นดาวพื้นดวงที่ตั้งรับ ซึ่งแอดมินไม่สามารถรู้ได้ว่าในแต่ละคนนั้นมีดาวพื้นดวงตั้งรับดีหรือไม่ดีอย่างไรดังนั้นคำที่แอดมินบอกว่ามีเนี่ยมันแล้วแต่ว่าใครจะได้เท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ในปัจจัยของดาวพื้นดวงด้วย ทีนี้เพียงแต่ว่า ดาวพื้นดวงซึ่งเป็นดาวราหูของคุณน่ะตั้งรับอยู่ในที่ดีหรือร้าย องศามันได้หรือมันเสีย ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความเสี่ยงในช่วงเนี้ยทำให้พอดี แม้แอดมินจะบอกว่าดวงโดยรวมดีนะโยม แต่โยมก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มเต็มที่นะคะ หรือว่า ทำอะไรลงไปแล้วเสี่ยงเกินไปเนี่ย พอสุดท้ายแล้วดาวพื้นดวงเราตั้งรับไม่ดี ต้องมานั่งหมดอะไรแต่อยากเสียเงินเสียทองเสียดายด้วยนะคะ เก็บคำว่าโชคดีเอาไว้กับคำว่ารอดพ้นบ้างหวุดหวิดบ้างคุณพระช่วยบ้างก็ได้เนาะ ทีนี้พระราหูเนี่ยเป็นธาตุลม ลมก็ผันแปรเย็นชื่นใจ ก็ได้ ร้ายแบบพายุก็ได้ ดังนั้นชาวเมษในเดือนนี้คุณต้องประกบคู่อยู่กับพระราหูตลอด เกือบตลอดทั้งเดือน ดังนั้นต้องทำใจไว้สองหน้านะ ว่ามันอาจจะออกหน้าไหน หัวหรือก้อยร้ายหรือดี จังหวะดีก็ได้จังหวะร้ายมันไม่ทันตั้งตัวนะคะ พระราหูดังนั้น เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการระมัดระวังของชาวลัคนาราศีเมษ แต่ก็อย่างที่บอกกันแหละ แอดมินก็จะไม่อยากตัดความหวังใครเนาะ เพราะดวงรวมมันก็บอกว่าโอกาสเรื่องเงินทองในหลังวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย มันค่อนข้างดีมากทีเดียว เรื่องการงานบ้างนะคะ คนลัคนาราศีเมษในห้วงนี้หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานหรือดาวพระเสาร์สถิตที่เรือนตัวเองหนักแน่น เพียงแต่ว่างานหนักไม่หนักค่ะ เป็นงานหนักที่ได้รับผลตอบแทนที่ดี งานปวดหัวแต่ได้รับผลตอบแทนที่ดี ใครยังไม่ได้งานรอข่าวดีในห้วงระยะตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ที่ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวๆไปเลยเนี่ย เป็นช่วงเวลาดีเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณที่จะลงหลักปักฐานมั่นคง ดังนั้นใครยังไม่ได้งาน ใครตกงานหรือว่าใครต้องการตำแหน่งที่ดีกว่า อย่าชะล่าใจ อย่าชะลอ คุณจะสมหวังดังใจแน่ๆ แต่ว่าคุณจะต้องลุย สู้ไม่ท้อ เรียกว่าเดินหน้าอย่างบ้าคลั่งอ่ะ คุณจะสมดังใจค่ะ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเวลาให้โทษโทษทุกโทษนาน โทษหนักแต่เวลาให้คุณเนี่ยให้สะใจกันไปเลยนะ มันจะมีช่วงที่ต้องระวังไว้บ้างนิดๆหน่อยๆ คือช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนใครที่คิดการจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ถ้าเลื่อนไปหลังวันที่ สิบสาม ดีค่ะ ลงทุนอะไรใหม่ๆ ทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก ทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ ช่วงหลังวันที่ สิบสาม จะดี เพราะช่วงก่อนวันที่ สิบสาม เนี่ย พระอาทิตย์เขาเบียนดาวเสาร์อยู่ เขาไม่สนิทกันคู่นี้เนาะ ดังนั้นแสงของพระอาทิตย์เนี่ยใส่พระเสาร์ไม่ยั้ง พระเสาร์ก็สู้ไม่ยั้งเหมือนกัน คู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันก็เป็นคู่ศัตรูค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะวุ่นวาย จะถูกบั่นทอน จะถูกเบียดบัง แล้วก็เลยต้องตักเตือน เตือน เตือน ไม่ใช่ตักเตือนนะคะ เลยต้องเตือนเจ้าชะตาว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเอาไว้ หลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์แล้ว ค่อยคิดการทำอะไรใหม่ๆ อันนั้นยังไม่สาย ซึ่งไม่ใช่ดาวเดียวที่ทำให้แอดมินบอกให้เจ้าชะตาระวังนะคะ เพราะว่าดาวพุธก็พักองศาเหมือนกัน ก็ต้องรอบคอบรัดกุมเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การติดต่อสื่อสารสัญญาการเจรจาการพูดจาการดีลงาน การประมูลงานอะไรต่างๆ ก่อนวันที่ สิบสาม ไม่ปกติเลย สองดาวนี้ส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าชะล่าใจ อย่าใจร้อน อย่าทำอะไรแบบไม่ระมัดระวัง หรือว่าอย่าใจเร็วด่วนได้ในช่วงกลางเดือนแรกนะคะ เราให้มันพ้น สิบสาม ไปก่อนเนาะ หรือว่าไปเริ่มวันวาเลนไทน์เลยก็ได้ ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมคือ เมื่อดาวพุธของคุณพักองศาหรือเดินไม่ปกติ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดให้ระมัดระวังการเสียหายสูญหายตกน้ำตกหล่นอยู่ดีๆพัง อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน สำหรับสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษนั้น เรือนวินาศปลอดโปร่งโล่งดีในปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีใครมาเบียดเบียน ไม่มีโรคอะไรมาเบียดเบียนก็หมั่นรักษาสุขภาพ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่ โควิดกลับมาระบาดก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่ ทำจิตใจให้แจ่มใสนะคะ เพราะว่าระยะนี้เจ้าชะตาก็ค่อนข้างแจ่มใสมั่นอกมั่นใจตัวเองอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนก็อยู่ในเรือนตัวเอง ซ้ำถ้าดาวเจ้าเรือนย้ายเนี่ย เขาย้ายเข้าเรือนการเงินด้วย ที่ต้องระวังก็คือต้องระมัดระวังการจับจ่ายจับจ่ายใช้สอย เพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองหลังจากที่ย้ายเนี่ยเขาไปประกบคู่กับเมอ่ากับราหู ดังนั้นมันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายไปเที่ยว ค่าใช้จ่ายไปจ่ายของอะไรที่มันแบบมากขึ้น หรือว่ามีคนเข้ามาหามาพบปะมากขึ้น มีเพื่อนมากขึ้น หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารมากขึ้น มันจะมีอะไรที่มากขึ้นอย่างที่ ไม่ทันนึกได้มา มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นกลุ่มร่วมกับดาวราหูอยู่นะคะ ทีนี้มันกลุ่มร่วมกันไปทั้งเดือนนั่นแหละ ตั้งแต่หลังจากที่แอดมินบอกว่ามันจะย้ายมานั่นแหละ ทีนี้เรื่องที่ต้องระวังยังคงเป็นเรื่องเดิมๆค่ะ แม้ในเดือนนี้ลักษณะทางกายภาพ ลักษณะทางจิตใจอะไรของชาวเมษนั้นค่อนข้างดีแข็งแกร่งเข้มแข็ง แต่สิ่งที่คุณจะได้รับในเดือนนี้ก็คือคนที่ก้าวเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาอันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเจ้าเรือนสุภะก็จริง แต่ก็รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าเรือนร้ายด้วยในทางเดียวกัน คุณจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน แต่ก็ต้องมองให้ออกด้วยนะคะว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุน หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาเพื่อ เพื่อทำให้คุณหายไปจากหน้าที่การงานตรงนั้น แล้วก็สนับสนุนเด็กของตัวเองเข้ามา เอานึกออกละ ดาวเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ทีนี้ดาวสุภะกับดาววินาศเป็นดาวเดียวกัน แล้วไปสถิตอยู่ในภพกัมมะ มันเกี่ยวพันกับเรื่องงานอย่างที่แอดมินบอก คือการงานมั่นคงอ่ะ แต่ศัตรูปรากฏตัวนะคะ ศัตรูของชาวเมษมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของผู้ใหญ่ที่นับถือกัน เพื่อนที่รักกันสนิทกันไว้วางใจกัน คือชาวเมษเนี่ยต้องแยกให้ออก ถ้าจะไว้ใจใครต้องเผื่อใจไว้ด้วย ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ แต่ว่าคุณเป็นคนทันคนน่ะ คุณเป็นคนทันคนและค่อนข้างที่จะอ่านคนออก แล้วก็ คุณค่อนข้างที่จะเจ็บมาเยอะเนาะ เพราะว่าดาวเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกับอริ บางทีเพื่อนก็เป็นอุปสรรค บางทีเพื่อนก็อิจฉา บางทีเพื่อนก็นินทาลับหลัง ซึ่งช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนั้นน่ะ อริทำอะไรชาวเมษไม่ได้มากนัก เนื่องจากดาวพุธพักองศา หลังจากวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานต้องคอยระมัดระวัง คนข้างหลังหรือคนที่ไว้ใจ อันนี้ต้องระมัดระวังว่าอาจทำให้คุณถูกตำหนิ ถูกแย่งซีน ถูกแย่งผลงาน ถูกใส่ร้าย ถูกทำให้เสียชื่อเสียง ดาวพุธจะอยู่ตรงจุดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาก็ยาวๆกันไป ดังนั้นหลังวันที่ สิบเอ็ด ระมัดระวังคนใกล้ตัวหักหลัง แต่ว่ามีคนดีๆเข้ามาไหม มีแน่นอน เพราะว่าพฤหัสเป็นดาวสุภะด้วย สำหรับคนต่างตกงานย้ายงานรอข่าวรอตำแหน่งรอประกาศหลังวันที่สิบเอ็ดก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นกันนะคะเก็บเกี่ยวมันใช้ประโยชน์จากมันไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวเดินไม่ดีหรือดาวเดินดีขอให้ทำขอให้ลุยขอไปข้างหน้าพอช่วงระยะเวลาที่ดาวเดินดีคือการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และผลลัพธ์ที่หอมหวานของมันนะคะ สำหรับความรักนั้นเนาะ ชาวเมษที่เป็นโสดเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวคุณจะพบคนที่ถูกใจและมีมีระยะเวลาในการพบยาวๆหลายๆจังหวะในเดือนนี้การพบปะมีสิทธิ์มากๆที่จะเป็นชาวต่างชาติมีสิทธิ์มากๆที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากหรือมีฐานะอยู่แล้วท้ายที่สุดแล้ว คุณจะพบเจอบุคคลเหล่านี้เนี่ยในที่ทำงานหรือว่าการประสานงานนะคะหรือก็การไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วไปเจอกันส่วนคนมีคู่ให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างซึ่งมันเป็นธรรมดาเพราะว่าดาวอริเข้ามาร่วมวงอยู่ในลัคนาราศีเดียวกันอยู่กุมร่วมกับดาวแห่งความรักของคุณแต่พอหลังวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปค่อนข้างดีค่อนข้างหวานชื่นคุณเองอาจจะกลับมาเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจหรืออีกฝ่ายก็ช่างเอาอกเอาใจเช่นกันและแน่นอนว่าก่อนวันที่ยี่สิบสี่ต้องระวังเรื่องไหนคะต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาของชาวเมษนะคะพูดพักพูดเป็นอริพัวพันถึงดาวแห่งความรักดังนั้นต้องเตือนไว้เลยว่าความเป็นคนปากตรงอันนี้ต้องเม้มปากไว้กัดปากไว้คุณเป็นคนที่ อารมณ์อยู่ตรงกับใจเลย แล้วก็อยู่ตรงกับคำพูดเลยพอมีอารมณ์ปุ๊บคิดปุ๊บพูดเลย ยังไม่ ยังไม่ทัน คิดก่อนว่าคำพูดนี้มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นคือต้องพูดต้องพูดให้ได้ก่อนเพื่อระบายอารมณ์โกรธตรงนั้นทีนี้คนรอบตัวหรือว่าคนรักหรือว่าคนสนิทอาจจะเหนื่อยหน่ายในนิสัยแบบนี้นะคะเพราะว่าชาวเมษเป็นคนปากตรงไงและคุณไม่ค่อยคุณไม่ค่อยเก็บความไม่พอใจไว้เพราะความเป็นคนตรงๆเขาก็เลยมองทะลุว่าตอนนี้ไม่ชอบตอนนี้เบื่อตอนนี้เกลียดตอนนี้โกรธ หลายคนอาจจะเบื่อ ดังนั้น ก็อย่างที่แอดมินบอก เมื่อมันเป็นอย่างนี้มันมีสิทธิ์ที่คนรักคู่ครอง จะหาเรื่องทะเลาะกับคุณหรือคุณมีสิทธิ์ที่จะไปทะเลาะกับเขาอะไรในทำนองนี้คือคนอื่นๆในบ้านนะเข้าหน้าไม่ติดทำนองนั้นทีนี้ หลังจากนั้นน่ะ หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ที่แอดมินบอกไปอะเนาะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เขาได้ไปอยู่คู่กัน มันก็เลยค่อนข้างจะสมพลเป็นคู่โดดเด่นเป็นคู่รักเป็นคู่เอาอกเอาใจในระยะนั้นก็จะได้รับการเอาอกเอาใจเป็นพิเศษหรือเจ้าชะตาเองก็ช่างเอาอกเอาใจเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรอุบัติเหตุก็ไม่มีนะหลังจากนั้นยิ่งไม่มีอะไรเป็นกังวลแต่ต้องรักษาสุขภาพไหมต้องรักษาสุขภาพนะคะชาวเมษอย่างไรก็ตามนะคะแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวเมษนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภมีความสุขในทุกๆวัน สำหรับใครที่อยากสนับสนุนให้แอดมินทำช่องวันนี้มีเรื่องเล่าต่อไปเรื่อยๆ ฟังจบแล้วขออนุญาตให้ช่วยแชร์คลิปเผยแพร่ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ